วันนี้นะครับเป็นวันที่ดีเพิ่มมากกว่าหนึ่งนครับที่ทีพวกเราสาพนท่องเที่ยวนะครับมาจากทั่วประเทศเลยวันนี้มากกว่า50ท่านนะครับส่วนใหญ่เป็นนายกรัฐมนตรีสัมพันาาทั่วประเทศไทยแบบพบปะพูดคุยกับเสนอระลังนะครับหลายประเด็นมากแต่สุดเดินสองเรื่องนะรเรื่องหนึ่งผมว่า ่องเที่ยวคนเป็นสิทธิวานิชชาติครับเพราะประกอบเ้็นทุกกระทรวงทุกองค์กรที่สร้างปัญหาที่สร้างโอกาสให้ท่องเที่ยวทั้งนั้นนะครับอยากจะให้ท่านนายกนะครับว่าที่นายกนั่งเป็นประธานที่ประชุมเป็นราฐชาติเลยนะครับสองครับผมเชื่อมั่นว่าเรื่องดีมาไซนะครับไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าถ้าจบเรื่องเข้าไปเ้่งไหนเราควรจะเลือกประเทศไหนอย่างไรเหมาะสมประเทศไทยหรือจะเป็นของคนไทยอย่งครับส่วนสป๊อล์ไซส์นะครับที่้องปรับปรุงมากมายนะครับ การสร้างการที่ดีจากสนามบินนะครับไปเที่ยวต่างๆจนกลับจากสนามบินมานเดิมต้องจัดการอย่างไรนะครับอรกองตรวต่างๆนะครับนั้นห,ม,หาานามายถึงว่าอาจจะต้องเปลี่ยนอุลมหมายบางอย่างนะครับมีมานานแล้วหรือประเภทโรงแรมที่พักนะครับอยา่างที่หลายประเทศเนเขาไปโรง,งแรมตัวเล็กอังหมดแล้วนะครับวันนี้เองนะครับผม นะครับจะรวบรวมปัญหาต่างๆนะครับในต่อไปมาเสนอนะครับว่าที่นายกนะครับเป็นส่วนของขาวและท้ายที่สุดที่อยากจะขาโนะครับคนขึ้นขอมาตลอดครับอยากให้ท่านมาเป็นแบรนด์อิมบัสเตอร์ครับของทุกแี่ใส่ครับนี่ครับในในส่วนของผมนะครับก็ตรงนะครับตามอย่างที่ท่านประธานชำนาญได้พูดนะครับก็ มีการพูดคุยในกระทรวารือระหว่างการท่องเที่ยว่อนโควิดแล้วก็หลังโควิดนะครับมีการเปรียบเที่ยบตัวแรขระหว่าง2019กับ2023ปัจจุบันนะครับในเรื่องของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศไทยแล้วก็การบริหารจัดการภายในระดับจังหวัดนะครับก็คงเป็นมหาภาพกต่เป็นจุลภาคแล้วก็ทางเประธานก็ได้เชิญชวนว่าอยากจะให้นายกเนี่ยได้ดูแลเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวโดยตรงนะครับเพราะว่า นโยบายท่องเที่ยวดีแค่ไหนแต่ถ้าเกิดมีปัญหาสิ่งวัดล้อมีปัญหาโรคระบาดมีปัญหาเรื hmm. ่องสังคมสูงว mm ัยยังมีปัญหาเรื่องสวยอยู่เนี่ยมันก็ทําให้การท่องเที่ยวถึงแม้ว่านโยบายจะดีแค่ไหนก็อาจจะปฏิบัติไม่ได้จริงอันที่2อก็ทางสภากาพาท่องเที่ยวก็ได้ชวนผมให้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของการท่องเที่ยวนะครับก็ยินดีตอบรับก็จะถ้าเป็นคนที่ทั้งบริหารด้วยแล้วก็ไปสื่อสารด้วยเนี่ยก็ ถ้าเข้าสู่ในรัฐบาลเมื่อไหร่มีการบริหารเมื่อไหร่ก็คงจะมีการเดินทางในการไปต่างประเทศพบปะกับผู้นําในต่างประเทศนะครับการประชุมสาประชาชิในเดือนกันยายนี้ก็คงจะใช้โอกาสนี้ครับในการที่จะเอาเรื่องของการท่องเที่ยวหรือการเชิญชวนนักท่องเที่ยวของเขาที่เราต้องการให้เขามาเนี่ยเป็นมาระาําคัญในการกาหนดการประชุมกับผู้นําในต่างประเทศนะครับะหลังจากนั้นก็คงจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับนโยบายของพักโวมตัดพัคนะครับที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวและไม่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวนะครับอย่างเช่นเรื่องการ แกเรื่องเกี่ยวกับอไอนุญาเตเรื่องของการท่องเที่ยวเ,เป็นเรื่องเกี่ยวกับ r e g u l a t o r y g u i d e u i n m เนี่ยยกตัวอย่างอย่างพักไทย้างไทยกับพักต่าไกลก็มีเป้าหมายเดียวกันแต่วิธีคิดไม่ตรงกันคตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่คณะทําง,งานกําลังพูดคุยเรื่องนี้อยู่แล้วผลลัพธ์ที่ออกมาก็คงจะเป็นเรื่องของการแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อรัฐสภาครับ,ขอ,รบของการทํางานของแต่ละคณะทําง,งานเปนผ่ากขงจะเห็นเป็นรูปธรรท มันก็ประมาณเท่านี้มันออกมาอย่างนี้มีการตั้งกล้องคนได้ร่วมกันครับว่าหลังจากที่ทำงานร่วมกันแล้วจะมีสามารถจะต้องเดินกันได้เม่อไหร่ตัวตัวเลขผมคิดว่าเป็นเป็นสิ่งที่สําคัญเราต้อพูดคุยกันเยอะนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าถามว่าการท่องเที่ยวในประเทศไทยก่อนและหลังโควิดหายไปเท่าไหร่ตัวเลขของสำนัประชาศาตรที่ได้โชว์ให้ไปหายไปอยู่46เปอร์เซ็นนะครับในขณะที่ทั่วโลกหายไป20นะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็ได้ที่าบว,ว่าถ้าเกิดเราเอาแต่ท่องเที่ยวจากประเทศจีนออกไปแล้วเปรียบเทียบกันใหม่เนี่ยก็ไทยก็ไม่ได้แย่ไปกว่าทั่วโลกเก็หายไปแค่20%เหมืนะันคริงแต่ว่าในช่วงก่อนโควิดที่ผ่านมา20%ของเราเนี่ยเพิ่งอยู่ที่นักท่องเที่ยวจีนตอนนี้อยู่แค่2%จาก20%ก็หายไปเยอะแต่วันนี้เมื่อเดินเข้ามาก็เริ่มเห็นรถบัาของคนจีนเด้เข้ามามากขึ้น,นครับแล้วก็เอาตัวเลขให้ให้ท่านดูว่าการท่องเที่ยว ในประเทศจีนตอนนี้เฟื่อแล้วเห็นแล้ว่าเปลี่ยนไปเพราะว่าเขาเดินทางในประเทศเขาไม่ออกนอกประเทศพอเช็คไปที่การท่องเที่ยวระหว่างจีนอเมริกายุโรปแล้วก็ออสเตรเลียเนี่ยก็ไม่ขึ้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องึกษาหารเลยกันว่าจะแก้ปัญหาตรงนี้แล้วก็รีบให้ตัวเลขกลับมาให้ดีที่สุดที่เราเคยมีตอนนั้นก็คือ35 3 6 39ล้านคนถ้าจำไม่ผิดนะครับตอนนี้ก็หายไปน่าจะเลอย <In> ู่ประมาณ10%เร็ตาต้องรีบแก้แต่ว่าอย่างที่บอกก็มีการพูดคุยกันว่า ถ้าจะเอาให้ยั่งยืนเนี่ยเอาเป็นเรื่องจํานวนอย่างเดียวหรือเปล่าหรือว่าจะเอาเป็นเรื่องของคุณภาพด้วยหรือการกระจายจำนวนที่เข้ามาทั้งหมดเนี่ยคงไม่สําคัญเท่าออกับการกระจายออกเพราะอีกตัวเลขหนึ่งที่สําคัญในประเทศเราถือว่า5จังหวัดเนี่ยเ5รของการท่องเที่ยวที่เป็นมูลค่ามหาศาลเนี่ยกระจุกตัวอยู่ในแค่5จังหวัดนีก็ต้องการที่จะกระจายออกแล้วก็เป็นตรงกันว่านโยบายเมืองรองที่ผ่านมาอาจจะไม่เพียงพอ ก็คงต้องมีการเรียกแก้ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายโฮมสเตย์เรื่องของการขมนาคมระหว่างจังหวะการวางแผนการเดินทางจูมใจให้นกเค้าขี้ยวไปเที่ยวจริงนะเมื่อกี้เราให้ฟังจากเชียงใหม่ไปแม่ฮ่องสอนก็เดินทางเรืงเสีบะทั้งมกันเที่ยวก็อาจจะยากที่จะทำให้คนที่มาจากต่างประเทศอยากจะมปแม่ฮ่องสอนมาก่อนเที่เชียงใหม่คุณผูมีฐะตอนนี้เรามีเป้าหมายหลายอย่างที่จะทำร่วมกันกับสมาคมในการฒนาระเทศแต่ว่าล่าสุดก็มีความเห็นจากสวท่านหนึ่งท่านพูจาว่าตอนนี้อาจจะเป็นรัฐบาลที่นายกที่ ก็าตามระการแล้วก็เป็นความเหม็นของของคนคนหนึ่งนะครับบชนคนหนึ่ง่นก็มีสิทธิ์แต่โอเคถ้าเนื่องจากว่าเป็นวุฒิสภาที่มาจากการแต่ตงตั้งก็อาจจะมีเสียงที่ดันให้มันหน่อยแต่ว่าในขณะเดียวกันผมคิดว่าเราต้องให้ให้โอกาสในการ สอบถามพี่น้องประชาชนหลายๆฝ่ายหลายๆคนแล้วก็จริงๆแล้วก็ตัวเลขก็ออกมาแล้วนะครับพอที่จมีการตอนที่มีการเลือกตั้งแต่วนี้ก็ไม่เป็นไรครับแล้วก็เดินหน้าทํางานแกขไขป่างหาให้กับพี่น้องชาวท้องเที่ยวต่อไปอสุดมีการวิจารณ์วาที่พิากายเ่าสุป็นบอลล่บอลมาอะไรเง่ะทให้นกกีากับ็านเพิ่มมากอะไรเงี้ยอกะตั้งความเข้าใงไงบ้างคเวลาที่ ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองหรือว่าผู้นําประเทศที่เดินทางไปดูการแข่งกีฬาของประเทศของของตนนะครับดังนั้นเรื่องนี้ไม่ได้เป็นที่เป็ติดะไรอย่างใดครับมีการถ่ามไหมครับมีมีเพิ่มเติมไหมครับเพิยงครับมีมีประเด็นเพิ่มเติมไหมครับหมดแล้วค่ะขอบคุณครับเรียกไปชักกครับขอบคุณมากเลยนะครับ